ณ ฟาร์มแห่งหนึ่งที่เงียบสงบในประเทศไทยมีบ่อเลี้ยงปลาขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยปลาอโรวาน่าซึ่งเป็นสัตว์เลี้ยงที่มีค่าและราคาแพง เกษตรกรในฟาร์มแห่งนี้ใช้วิธีการเลี้ยงที่เป็นเอกลักษณ์โดยให้อาหารปลาอโรวาน่าวัยอ่อนด้วยหนอนแมลงวันทหารดำซึ่งเป็นแหล่งอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการและเลี้ยงง่าย ในบ่อแต่ละบ่อจะมีปลาอโรวาน่าพ่อแม่พันธุ์ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ตัว และทั้งฟาร์มมีปลาพ่อแม่พันธุ์รวมกันประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ตัว เมื่อถึงฤดูผสมพันธุ์ปลาอโรวาน่าตัวผู้จะอมไข่ไว้ในปากจนกว่าไข่จะฟักเป็นตัว เกษตรกรต้องคอยสังเกตปลาตัวผู้แต่ละตัวอย่างใกล้ชิดเพื่อดูว่าตัวไหนอมไข่อยู่ หลังจากนั้นเกษตรกรจะค่อยๆนำลูกปลาอโรวาน่าออกจากปากของปลาตัวผู้ การนำลูกปลาออกจากปากปลาตัวผู้จะต้องทำภายในช่วงเวลาที่เหมาะสม เพื่อป้องกันไม่ให้ปลาคายไข่ออกมา ซึ่งจะทำให้ลูกปลาถูกปลาตัวอื่นกิน ลูกปลาที่นำออกมาแล้วจะถูกย้ายไปยังที่อนุบาลเพื่อดูแลต่อไป เรื่องราวนี้แสดงให้เห็นถึงวงจรชีวิตที่น่าทึ่งของปลาอโรวาน่าและความทุ่มเทของเกษตรกรในการดูแลปลาเหล่านี้